มีแชร์ๆกันอยู่บอกพี่เมื่อก่อนผมก็ใช้อันนี้แหละเพราะว่าผมก็มีแบบ Zenfone 5 Zenfone 2อะไรเงี้ยเราก็ลองเล่นเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมลองไป
ครับ search ผม search ภาษาไทยง่ายๆเลยถ้าเกิดพี่อยากทำเองแต่ถ้าในแนะนำเนี่ยไปสู่
โอเค ได้เดี๋ยวเราไปฟอร์จูนดู
ได้ครับฟอร์จูนใกล้สิ อยู่ชั้น2ฝั่งชิดโรงแรมเลยนะ ขึ้นไปเจอเลยครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว นี่ตัวเลเซอร์ใช่ไหม ไม่สวยนะตัวเนี้ยลูก ที่นี่ตัวเลเซอร์หรือตัว Max
ตัวเลเซอร์ กำลังดี ลองเล่นดูได้ ดูกล้อง โคตรชัดเลย
แต่มันก็สู้พวกตระกูล2ไม่ได้อยู่ดีนะ เปลี่ยนฟ้าหลังไม่ได้
อันนี้เป็น Max เหมือน iPhone เลย feel คล้ายๆกันหนาๆว่าจะ
อ๋อมัน Max ใช่ไหมครับ Max อันนี้เลเซอร์ เลเซอร์จะบางกว่า
อันนี้เครื่องแบตหมดเนาะ โอเค จะต้นมีไฟ ปุ่มมีไหม เดี๋ยวนะ มาไอสามไฟปุ่มไฟข้างล่างนี่มีไหม เลเซอร์มีไหม
เลเซอร์ ไม่มีครับมี Max แต่ Max เป็นตัวเป็น soft touch แทน
อันนั้น Max
ที่ Max ครับ
Max มีขาวดำทอง
ไม่มี
อ๋อ Max ตัดเลเซอร์โฟกัสออก
တော်တော်ကိုပေါ်ရှောင်းမီလည်းတက်တယ်လုံးထားတယ်
ตอนนี้เอากลับบ้านได้เลยใช่ไหม ก็ว่า กลับบ้านได้นี่เดี๋ยวใส่ชาร์จแบตกลับบ้านเลย
อันนี้ตัว Max ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะตัวนะครับนี่ Zenfone Max ป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อตัวนี้ Max ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดด้วย7,900ใช่ป่ะ6,900หรือ7,900ราคา
5,900ครับ
5,900แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่มีสองตัวป่ะ
อันนี้เลเซอร์ครับอยู่ที่ 8,900
อ๋อตัวนู้น ตัวนี้7,900 90ก็ตัวนู้น
ตัวนี้8,000 8,900
ตัวไหน ตัวขาว